เส้นทางที่ยาวไกล ออกไปด้วยหัวใจแกร่ง แม้มันจะนานเพียงไหน จะมุ่งไปไม่มีหยุด กี่ครั้งที่เคยจะท้อ
เป็นยังไงคะเช้านี้ตื่นกันหรือยังคะ
ฉัน บุกลุยลุยไปด้วยใจหวัง
ขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แม้เส้นทางจะแสนไกลพร้อมเผชิญและก้าวไปด้วยกำลังใจที่มั่นคง ปั่นออกไป
กิจกรรมครั้งนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้กีฬาเป็นสื่อ ซึ่งนครพนมเราใช้เกมกีฬาจักรยานเป็นสื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวบนเส้นทางจักรยาน สวรรค์ชายโขง ซึ่งเป็นเส้นทางที่สวยงามเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวและวิถีวัฒนธรรมอีกมากมายของชนเผ่า
การปั่นก็ขอให้ท่านปั่นอย่างมีความสุขแล้วก็ได้มีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อย่าลืมเรื่องของการป้องกันตัวเองตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วย ก็ขอให้กิจกรรมการปั่นของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาในวันนี้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหมายไว้ขอบพระคุณครับ
ออกไปในวันที่สวยงามปั่นออกไปพร้อมปั่นด้วยหัวใจ ที่ยานไปในทุกแห่ง แม้ว่ามันจะเหนื่อยล้าบางครั้งอาจอ่อนแรงที่ยานด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งพร้อมจะลุยไป ใจไม่เคยท้อ ขอลุยให้ถึงที่สุด เหน็ดเหนื่อยสักเท่าไหร่ แต่ลุยไปด้วยหัวใจมัน กี่ครั้งที่เคยจะท้อฉันก็พร้อมจะลุยบุกลุยลุยไปด้วยใจหวัง แม้เส้นทางจะแสนไกลพร้อมเผชิญและก้าวไปด้วยกำลังใจที่มั่นคง ปั่นออกไป ปั่นด้วยหัวใจ ออกไปในวันที่สวยงาม ปั่นออกไปพร้อมปั่นด้วยหัวใจ ที่ยานไปในทุกแห่ง แม้ว่ามัน จะเหนื่อยล้าบางครั้งอาจอ่อนแรง ปั่นไปด้วยหัวใจ ปั่นออกไป ปั่นด้วยหัวใจ ออกไปในวันที่สวยงาม ปั่นออกไปพร้อมปั่นด้วยหัวใจ ที่ยานไปในทุกแห่ง แม้ว่ามันจะเหนื่อยล้าบางครั้งอาจอ่อนแรงที่ยานด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง พร้อมจะลุยไป